เปิด 10 ดาราลูกรักช่องดังเปรี้ยงแต่จอมเสียบสำหรับแวดวงบันเทิงการเข้ามาเป็นนักแสดงนำในละครแต่ละเรื่องนอกจากจะต้องมีฝีมือเป็นที่ยอมรับมีบารมีที่ทำให้ช่องและผู้จัดละครยอมรับแล้วจังหวะและโอกาสก็สำคัญเหมือนกัน 1 ช่วงนี้พูดกันหนักหนาว่าเสียดายที่แม่ชมไม่ได้เล่นบุพเพสันนิวาสส้มจึงไปหล่นที่สาวเบลล่าเป็นแม่หญิงการะเกดแทนลองมา check up ล่าสุดว่าดาราที่ถูกวางตัวแล้วไม่ได้เล่นละครเรื่องนั้นๆมีใครบ้างและเพราะด้วยเหตุอะไรและหลังจากนั้นละครเรื่องดังกล่าวเป็นอย่างไรล่าสุดก็เป็นเรื่องที่ชมพู่ อารยาออกมาให้ข่าวว่าไม่ได้เสียดายที่อดเล่นเป็นแม่หญิงการะเกดจากบุพเพสันนิวาสคิวละครในช่วงดังกล่าวเชื่อกันว่าเธออยู่ระหว่างการเตรียมตัวมีน้อง 2 ในขณะนั้นอีกเรื่องที่ชมพู่ถูกวางตัวให้เล่นคือระเริงไฟแต่บทนำก็ตกเป็นของนุ่น วรนุชไปอีก 3 หรือเรื่องตุ๊กตาผีของกันตนาที่ผลิตให้ช่อง 3 ก็เปลี่ยนจากศิริต้าเป็นจักรจันทร์กลางทางไปดูอัปเดตที่ช่องอื่นๆบ้างอย่างเจ็ดสี 4 ตัวละครเด่นในเพลิงพระนางที่กระติบชวกรเล่นนั้นเดิมทีวางตัวให้จักรจันทร์แสดงแต่ก็มีเหตุให้ไม่ได้เล่นในบทนั้นบางก็เชื่อว่าเป็นเพราะสัญญาของจักรจันทร์กำลังจะหมดลง 5 หลายปีก่อนมีเหตุการณ์เปลี่ยนตัวนักแสดงระดับบิ๊กๆนั่นก็คืออ้ำพัชราภามาแทนขวัญอุสามณีในเรื่องอุบัติเหตุ 6 ที่ช่องวันบีน้ำทิพย์เคยให้สัมภาษณ์ว่าถูกวางตัวคุณอุบลจากพิศวาสขณะที่เธอบอกว่าเอานิยายมาอ่านแล้วศึกษาตัวละครมาอย่างดีแต่ก็ด้วยคิวงานต่างๆนานาทำให้ต้องผ่านบทนี้ไปและตกไปเป็นของนุ่น วรนุชในว่าบทนี้เขียนไว้ให้นุ่น วรนุชเล่น 7 ผู้จัดละครชื่อดังเคยวางตัววิว วรรณรสลงละครชายไม่จริงหญิงแท้แต่สุดท้ายก็กลายเป็นใหม่ดาวิกาเล่นแทน 8 ที่ช่อง 8 ผู้จัดละครเคยวางตัวมดณปภัสเล่นบทนำในสิ้นลายหงส์แต่สุดท้ายใบเฟิร์นเล่นแทนไปเสีย 9 นางเอกงานชุกอย่างแต้วณฐพรเคยวางตัวให้เล่นละครเรื่องลายกินรีของผู้จัดคนเก่งออฟพงษ์พัฒน์วชิระบรรจงแต่ล่าสุดกลับเป็นชื่อของนางเอกร่วมช่องยายาอุรัสยามาเสียบแทนแต่ทั้งแต้วและยายาก็ไม่ได้กินแหนงแคลงใจอะไรกันเพราะเข้าใจมันคือเรื่องของความเหมาะสมในการทำงานมากกว่า 10 ที่เป็นกระแสเมื่อวีคก่อนก็ต้องเรื่องดั่งดวงหฤทัยตอนแรกมีข่าวว่าเป็นแต้วณฐพรก่อนแล้วมาแพทริเซียกู๊ดสุดท้ายได้คิมคิมเบอรี่หวานใจพี่หมากมาเสียบแทนแต้วติดละครแพทริเซียคิวไม่ได้เลยมาลงตัวที่คิมเรื่องนี้ช่อง 3 ได้ลิขสิทธิ์เป็นครั้งแรกหลังช่อง 7 เคยผูกขาดทำเป็นละครมาแล้ว2ครั้งเวอร์ชันแรกคือนัทมิเรียเลิศเวอร์2ชีขวัญอุสามณีก็คือดี